สวัสดีค่ะน้องมินนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ที่ทะเลพัทยาเรามาดูอะไรคะ มาดูว่าวไหนว่าวอยู่ตรงไหนชี้ให้คุณพ่อดูหน่อย เต็มเลยนี่นะครับ อันนี้เป็น อีกประเทศหนึ่งนะครับกำลังต่อว่าวขึ้นไป เนี่ยของเขาจะต่อยาวแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน นะ มินนี่จ๋า เต้นให้พ่อดูหน่อยได้ไหม มางี้เร็ว เนี่ยว่าวตัวการ์ตูนนะตอนนี้กำลังเริ่มนะครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับว่าวเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ว่าวนานาชาตินะครับ เซ็นทรัลพัทยานะครับผม นี่น่าจะขึ้นสุดแล้วปะอ๋อยังยังยังนะครับ นี่น้องมินนี่ถ่ายรูป ก็เป็นเทคนิคของเขานะครับผม น่าจะขึ้นเยอะมากเลยนะ เออเหลืออีกสามสี่อันนะว่าว
อายุหวานค่ะเอาไปฝากพ่อ บ๊ายบาย
มิกกี้เมาส์อยู่ตรงไหนชี้ให้พ่อดูหน่อยค่ะไหนไหนไหนโอ้นี่ไงมิกกี้เมาส์ใช่เหรออันนี้มันเหมือนโซนิกเลยนะ มันคือตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตัวอะไรคะ มันคือได้สัตว์ประหลาดเหรอคะ ปลาหมึก หมึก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  โอ้มินี่มีว่าวด้วยเหรอคะ ว่าวอะไรว้าย
อุ้ยไปได้มาได้ยังไงอ่ะ
<laughs> มินี่ขาจับว่าวไว้ดีๆนะคะ โอ้โหนี่ว่าวมินี่ขึ้นสูงแล้วเป็นนกแก้ว โอ้มินี่เก่งมากเลย โหดึงใหญ่เลย <laughs> เออนกบินใหญ่เลย มาดูวิธีเขาเอาว่าวขึ้นนะผม ตรงตลอดเลยนะ เสือนะครับ เจ้าหน้าที่ เป็นต่างชาตินะว่าวนานาชาติใช่ไหมก็มีหลายประเทศชาติ เอาแล้วเริ่มมาแล้วเสือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเต่าทองอยู่บนสุดเลยนู่นโอ้โหเต่าทองบินสูงยังเลย เสือเสือ เสือจะเป็นตัวเลี่ยง ลองดู โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มินี่เล่นว่าวเหรอคะ โอเค ไปสูงเลยนกนกนกมินนี่นะว่าวนกมินนี่นะนี่ อ่ามาจับเลยลูก โอ้รอบนี้มีหลายตัวแล้วนะครับ
ปรับแสงชี้พี่ถ่ายพี่ถ่ายให้
คนเยอะมากเลยนะวันนี้ อุ้ยฉลามขึ้นแล้ว
ปรับแสงปรับแสง
ฉลามขึ้นแล้ว เออไม่มีโกโก้มีคนโดดร่มมีหมึกปลากระเบน เต็มเลย มินนี่จ๋า โอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยมันจะโดนมินนี่หรือเปล่า
โอ้ยมันยิงมาหาแล้ว
มินนี่จ๋าเอาว่ามินนี่มาดูสิ ไหนว่ามินนี่เป็นยังไงนะ
เห็นไหมเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันนะ
ก็สงสัยอยู่นะครับว่าไอตัวว่าวข้างบนเนี่ยทำหน้าที่อะไร แดงๆนะครับ พยุงนะครับผมเป็นตัวดึงเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะแค่พองลมเฉยๆว่าวตัวบนนะ ที่เป็นตัวดึง
Rollin', rollin' rock all night long. Don't stop, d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 on't stop. Yo, bounce, bounce, bounce.
มินนี่จ๋า
หลบภัยหลบภัย
มินนี่จ๋าว่าวเยอะไหมลูก ตรงไหนชี้ให้พ่อดูดิ ของมินนี่เป็นว่าวอะไรคะ นกแก้ว โอเค สนุกไหมคะ
โอ้โห
โอ้ว่าวมินนี่ว่าวมินนี่โอ้โหบิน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 
ไปหาแม่แล้วกับพ่อเร็ว
ใช่แล้ว
โอ้
เอาไปเลยนะจ๊ะลูก
โอ้ มินนี่ขาอ่ะ มานี่เร็ว นี่มีร่มบิน มีหอยเหรอ มียักษ์โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้กำลังเตรียมขึ้นร่มบินสีแดงนะครับ สีม่วงขึ้นไปแล้วนะนี่ ตัวสีแดงกำลังกำลังไล่ลมอยู่ มีนีโม่ด้วยเหรอตัว โอ้ยนีโม่ อยู่ใต้กับปลาวาฬฉลามตัวใหญ่มาก
ที่ตักทรายได้ไหม
ที่ตักทรายเหรอ เดี๋ยวพ่อไปดูให้นะ
อุ้ยไม่เห็นที่หนูขับรถมาแล้วหนูก็เจอร้านขายที่
ขายอะไรนะคะ
ขาย ที่ตักทรายอ่ะ
เหรอคะมินนี่อยากตักทรายเหรอคะแต่ตอนนี้แดดมันร้อนมากเลยนะคะ
ใช่ อยากจับ อยากจับได้ไหม
เอ้ย
พ่อ
ไหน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 ปลาฉลามอยู่ไหน โอ้เยอะไหมลูก เยอะเลยใช่ไหมคะ ฮะ อะไรอ่ะ ปลานิโม่ <laughs> มินนี่บ๊ายบาย <laughs> ของจริงนี่คือตัวใหญ่มากนะครับผม ลมแรงนะครับ
พี่หนูหนูจะรีบไปหาแม่กัน พ่อหนูหาหอยแล้วตรงนี้
มินี่เจออะไรนะคะ
เจ้าหอย
เจอหอย โอ้โห หอยสีอะไรคะ
หอยสี ขาวค่ะ
เหรอคะ
ไง จะเล่นหนูตัว
ได้แล้วหนึ่งตัว
แม่หนูจะหอย แม่ แม่จ๋าหนูจะหอย
อันนี้กำลังลุ้นนะครับว่าของไทยเราจะเอาอะไรขึ้นอีกนะครับ ที่เห็นมีจระเข้ มียักษ์นะครับผมของไทยเรามีกระเบน นะครับ โซนไทยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพยุงนะครับ พยุงว่าตัวนี้ขึ้น ปลาวาฬ รอดูลมเต็มมันจะสวยขนาดไหน เจ้ายักษ์ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้สองตัว อันนี้ของไทเทน อันนี้ เอ้ย ของไทย อันนี้ของไทย อันนี้ของ อะไรไม่รู้เนี่ย ฉลามเนี่ย ไม่รู้ของประเทศอะไรนะ แต่เราชอบตอนเขาเอาวาฬสองตัวนี้ขึ้นนะครับ สุดยอด มียักษ์ด้วยนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เราอยู่ที่เทศกาลว่าวนานาชาติที่พัทยาใช่ไหมคะ
ยักษ์เตะเร็ว
โอ้ยักษ์เตะเลยเหรอคะ เมื่อกี้น้องมินนี่โดนยักษ์เตะเหรอคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรากลับกันก่อนเนาะ
มาเล่นนะ
มินนี่จ๋า
ไอ้ยักษ์เตะเร็ว
เพราะ อ่ะมินนี่ปิดคลิปก่อนเร็ว
บ๊ายบาย ยักษ์เตะเร็วพ่อ
ฝากกดไลค์
กดติดตามให้มินนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดไลค์หรือเปล่า
กดไลค์แล้ว
เหรอ สวัสดีค่ะก่อน
ยักษ์เตะเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ